คืออะไรเนาะ
เบี้ยหนึ่งกระป๋อง
แบบสวัสดีซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ค่ะ วันตรุษจีนตรุษจี
ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้
น
อั่งเปาตั่วๆไก้
แปลว่า
ก็ขออั่งเปาเยอะๆอย่างงี้
โอ้อั่งเปาตั่วๆไก้ค่ะ ขอด้วยได้ไหมไม่มีอะไรมากนะคะนี่ก็เป็นวันตรุษจีนแล้วถูกไหมก็ในเนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะคนที่มีเชื้อสายจีนเขาก็จะมีการให้อั่งเปากัน
คือถ้าเป็นตอนเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่ก็ให้เราถ้าเราแบบว่าเริ่มทำงานแล้วอะไรเงี้ยบางบ้านเขาก็จะเริ่มผู้ใหญ่ก็เริ่มไม่ให้เด็กแล้วเด็กอาจจะต้องให้กลับบ้างอะไรเงี้ยเราก็ให้แม่กับให้อาม่าเอ้ยคนจีนเว้ย
ประเด็นคือส้มนะคะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีเชื้อจีนใดๆทั้งสิ้นนะคะแม่เป็นคนอีสานเรียกว่าเป็นคนไทยแท้ๆนะคะก็ถ้าจะว่าก็เรียกว่าคนลาวยังว่าได้เลยพ่อก็เป็นฝรั่งจ๋านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็จะเป็นอะไรที่ส้มเนี่ยนะคะก็ชอบแกล้งแม่ตอนเด็กๆก็จะขอแม่ตลอดแม่ขออั่งเปาหน่อยอะไรเงี้ยแม่ก็จะตอบกลับมานะคะว่าพ่อเป็นจีนนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะชอบมากเวลาที่เราพูดอย่างนี้เราได้คำตอบนี้กลับมาเหมือนเป็นความสะใจอย่างหนึ่งของเรานะคะแล้วก็ปีนี้นะคะเรามีแพลนที่อยากจะโปะบ้านก็คือโปะบ้านแม่นะคะที่ซื้อให้คุณแม่นะคะแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าว่ากันตามตรงมันก็คือเหลืออยู่ประมาณสักล้านนิดๆนะคะเราก็อยากจะโปะบ้านแล้วให้มันหมดภาระนะคะแล้วก็สืบเนื่องว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงตรุษจีนถึงแม้ว่าเราจะไม่มีอะไรที่มีความเป็นจีนอยู่ในตัวเลยมีแฟนเป็นคนเชื้อสายจีนนะคะ
จีนเสีย
<laughs> ก็ขอเอาเงินล้านนี้นะคะก่อนเอาไปแบบโปะบ้านให้แม่ก็เอามาให้แม่ได้จับเล่นๆซะหน่อยจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยนะวันนี้เราตั้งใจว่าเราเนี่ยจะเอาสมุดบัญชีไปถอนเงินแล้ว
แลกเหรียญบาทเอาให้แม่
เดี๋ยวนับล้านหนึ่งด้วยเหรียญบาทนะเกินไปกลัวแม่ตาเหล่ในการรับเงินนะคะคราวนี้มันมีอุปสรรคเกิดขึ้นว่าถ้าไม่มีความเฟลก็ไม่ใช่ส้มมารีนะคะหาสมุดบัญชีไม่เจอช่วงหลังมันมีแต่พวกแบบ mobile banking ไงเราก็โทรไปถามธนาคารเพราะว่าบางธนาคารเนี่ยไม่ต้องแจ้งความก็สามารถไปทำสมุดบัญชีใหม่ได้เลยแต่ธนาคารที่เราทำเนี่ยบังเอิญต้องไปแจ้งความก่อนนะคะแล้ววันนี้ก็ดันมีงานอีกก็เลยแบบอีลุงตุงนางอย่างผิดแผนไปหมดเลยนะคะเราก็เลยกำลังจะเดินทางไปสน.เพื่อที่จะแจ้งความแล้วก็ค่อยทำสมุดบัญชีใหม่ควบด้วยกับไปทำงานแถวๆนั้นนั่นนี่โน่นนะคะแล้วค่อยถอนตังค์ออกมาให้แม่ได้นะคะจริงๆหลายคนก็อาจจะแบบว่าโหพี่ส้มรวยจังวะมีเงินเป็นล้านในบัญชีอะไรเงี้ยจะบอกว่าเรารวยไหมก็ไม่ใช่เลยนะคะบอกเลยว่าเราเป็นมนุษย์ที่ตอนเด็กๆเรียกว่าติดลบก็ยังได้เลยนะคะเพราะว่าคือตอนเด็กก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีเงินเลยแล้วก็ เริ่มทำงานตั้งแต่อายุ 16 นะคะ ก็คือเข้าวงการมาประกวดร้องเพลงโน่นนั่นนี่ก็เป็นศิลปินอยู่ที่แกรมมี่นะคะ ตอนนั้นเข้าวงการ 16 ตอนนี้ปีนี้เนี่ยจะเข้าอายุ 27 นะคะ ก็ 11 ปีเนาะเก็บเงินมาเรื่อยๆ กว่าจะเก็บได้เป็นล้านก็ใช้เวลามาเกือบ 10 ปีเหมือนกันนะคะ เงินนี้ก็เป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของเราเลย 100% ว่ากันตามตรงว่าคุณพ่อคุณแม่ก็เลิกกันเนาะแล้วก็คุณพ่อก็เสียตั้งแต่เรา 17 นะคะแล้วแม่เราก็ไม่ได้ทำงานเลย เราก็เลยเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เลี้ยงแม่ตั้งแต่อายุ 16 เลยนะคะ ก็มีทั้งช่วงที่มีงานบ้าง บางช่วงไม่มีงานนะเงินในบัญชีมีทั้งหมดแบบ 500 บาท เราต้องอยู่กินใช้กับแม่ ตอนช่วงนั้นคือแบบว่าโฮ้ยช่วงที่มันลำบากมันก็ลำบากมากนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็สามารถฝ่าฟันแล้วก็ใช้ชีวิตจนถึงทุกวันนี้จนถึงขั้นมีเงินเก็บที่มากพอที่เราจะสามารถเอามาโปะบ้านได้ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่ส้มกับแม่นะคะ ซื้อเหมือนกู้ร่วมกันนะคะ แต่จริง ๆ ก็เรียกว่าเราซื้อให้แม่นั่นแหละ เป็นบ้านที่เราตั้งใจซื้อให้แม่ เพราะว่าแม่ก็ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเอง เราเองก็ไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเอง เพราะว่าตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยก็คือเช่าบ้านมาตลอดนะคะ แล้วก็บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังที่เราไปพังครัวแม่บ่อยๆอ่ะอันนั้นแหละหลังนั้นแหละก็เป็นบ้านหลังแรกในชีวิตของเรานะคะอันนี้แหละค่ะ เราตั้งใจจะโปะบ้านมันให้หมดหมดไปค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ เหตุผลที่เราจะไปโปะบ้านหลังนี้ เพราะว่าเราอ่ะอยากจะกู้บ้านกู้เพื่อเอาเงินมาซื้อออฟฟิศนะคะ ในการทำงานเราเคลียร์หนี้ให้มันหมดก่อนแล้วเพื่อที่จะได้กู้ได้ใหม่นะคะ แล้วก็มาทำออฟฟิศทำสตูทำอะไรเพื่อที่ว่าจะได้เอามาต่อยอดในการทำงานให้มันมีเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เป็นการลงทุนเพื่ออนาคตในชีวิตของเรานั่นเอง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  นี่ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีตำรวจนะคะ แล้วก็ไปแจ้งความมาแล้วค่ะ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวจะเอาใบนี้นะคะ ไปธนาคารไปทำสมุดบัญชีใหม่นะจ้า แต่ว่าก่อนจะไปทำสมุดบัญชีใหม่ก็เดี๋ยวขอแวะไปทำงานก่อนแป๊บหนึ่งนะคะไปค่ะ ตอนนี้ทำงานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ที่ธนาคารแล้วค่ะกำลังรอคิวทำสมุดบัญชีใหม่นะคะ แล้วก็ถอนตังค์เสร็จปุ๊บก็จะรีบวิ่งจู๊ดกลับบ้านเลยค่ะ เพราะว่ากลัวตังค์หาย ไม่เคยจะต้องมาจับเงินเยอะขนาดนี้อ่ะไม่ตรงนี้มี2 ล้าน ล้านหนึ่งอยู่ตรงนี้ อีก1 ล้านอยู่ตรงนี้ หัวล้านนี่เองเหงื่อแตกอะเนี่ยตอนนี้รู้ป่ะอยู่ดีก็จะมาเงินหายไปล้านหนึ่งเก็บแทบตายนะเว้ยไม่ใช่เก็บกันง่ายๆนะทุกคนทำงานเหนื่อย คือตอนเด็กๆอ่ะแม่เราจะบ่นเราเว้ยอยู่เรื่องหนึ่งว่าเราเป็นคนที่ขี้เหนียวมากเก็บตังค์เก่งมากตอนเด็กๆอ่ะแต่สาเหตุที่เราขี้เหนียวอ่ะไม่ใช่เป็นเพราะเราเห็นแก่ตัวหรือเราไม่มีน้ำใจหรืออะไรนะอันนี้พูดจากใจจริงมันเพราะว่าตอนเด็กเราไม่มีพอมันไม่มีอ่ะเวลาเราแบบเก็บเงินหรืออดแบบอดขนมอดนั่นอดนี่ที่อยากได้แล้วเห็นเงินมันเริ่มเป็นก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมันเป็นความสุขหนึ่งของเราในวัยเด็กสำหรับเคล็ดลับในการเก็บเงินก็คือเวลาจะซื้ออะไรก็ตามแต่ก็ให้คิดกับตัวเองพูดกับตัวเองแบบถามตัวเองตรงๆเลยว่าจำเป็นไหมจำเป็นไหม
อย่างเช่นโดเนทไปอย่างเงี้ยเหรอ
พี่โจ๊กเรื่อง Donate BNK อ่ะเขาเรียกว่าความสุขทางใจ เราจะไม่พูดเรื่องนี้นะคะ เมื่อก่อนจำโฆษณาน้องแม็กในโรงหนังกันได้ไหมคะ ที่แบบให้พอเพียงนั่นนี่ผมก็ถามตัวเองนะว่าจำเป็นหรือเปล่าอ่ะ
บางทีแม่ก็อยากได้ของใหม่ แม่ก็ถามจำเป็นไหม แม่ก็ถามจำเป็นไหม แม่ก็ถามจำเป็นไหม
เราคือเวลาไปดูหนังกับพี่โจ๊กอะพี่โจ๊กอะพอโฆษณานี้มาพี่โจ๊กจะหันมาเคาะหัวเลยเน่จำเป็นไหมจำเป็นไหมเนี่ยอยากได้เนี่ยจำเป็นไหมแล้วพี่โจ๊กทำไมต้องมาย้ำว่าก็อยากได้อะสรุปนี่คือสอนเก็บตังค์หรืออะไรกันแน่วะ มีอะไรจะให้อ่ะ อุ้ยไม่มีไข่แมงดาด้วยอ่ะ
อันเดิมมาไหน
อ๋อ โอ้เปิดจังไหนกับบ่ฮู้นี่
เดี๋ยวเพคืออะไรคะ
คืออะไรเนาะ
เบียร์หนึ่งกระป๋อง อะไรเนี่ย
ไม่รู้มีเท่าไหร่
ยังมีตังค์ไปเที่ยวรอบโลกแล้วนับไปกี่บาทไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปนับบนข้างบนนะ แอบนับคนเดียวนะ
หลอกให้หอมแล้วก็บอกว่า
เอาคืน
อ๋อเอาไปโปะบ้าน
กูว่าแล้วมันต้องมีแผน มันต้องมีอะไรสักอย่าง
ให้แม่เอาไปนอนกอดก่อน เป็นจังไดละเงินล้านเงินล้าน
โอ้
โอ้
ย
ย มาถึงวันนี้ได้เพราะมีแม่นะรักแม่ที่สุดในโลก
ขอบคุณค่ะโอ้ยจากที่หน้าบานอยู่แล้วนี่บานสองเท่าเลยเว้ยโอ้ยถ่ายรูปแน่ถ่ายรูปแน่
ถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวมีโจรขึ้นบ้านห้ามถ่ายถ้าถ่ายเล่นได้ห้ามลง Facebook นะแม่ชอบขี้อวดมากทุกคนทำกับข้าวอยู่บ้านคนเดียวก็ลงรูปโอ้มากินน้ำกันมากินน้ำกันอยู่หัน
แต่คนมันขี้เหงาเนาะ
บ้านนี้ก็จะเป็นไทยแล้วนะ
จากที่เป็นลาวมาสัก40 กว่าปี
ใช่เป็นลาวมา40 กว่าปีก็จะได้เป็นไทยแล้วนะคะ
ตอนนี้เป็นไทยบ้าง
โปะบ้านบ้านหลังนี้ก็ให้แม่ไปเลย อันนี้คือให้เนื่องในโอกาสตรุษจีนหลังจากที่แม่บอกว่าพ่อเป็นจีนเหรอทุกครั้งที่ขอแต๊ะเอียนะคะ
อ๋อมึงเป็นแจ็คเหรอ ได้ข่าวว่าจะหานี่เพิ่มนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะซื้อออฟฟิศค่ะจะได้เอาออฟฟิศไว้ทำงานหาเงินเพิ่มไงคะเย้ ภารกิจสำเร็จค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่เรียกว่าไงดีอะกว่าเราจะมีวันนี้ได้นะคะเราก็ต้องทำงานมาเป็น10 ปีอยู่นะคะกว่าจะมีเงินเก็บขนาดนี้นะก็หวังว่าคลิปนี้อาจจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนนะคะให้แบบว่าสู้ต่อไปนะคะสำหรับใครที่อาจจะกำลังท้อหรือที่บ้านมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมแพ้ในวันหนึ่งเราก็จะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะทุกๆอย่างมีทางเสมอไม่ต้องเครียดนะคะทำงานไปเรื่อยๆเก็บเงินไปเรื่อยๆนะคะเงินก็ได้มาก็เก็บนะคะแล้วก็บางทีสมมุติว่าอย่างที่ตอนแรกพี่โจ๊กถามว่ามีวิธีเก็บเงินยังไงเนาะคือจริงๆแล้วอีกเทคนิคหนึ่งของการเก็บตังค์ก็คือเราควรจะเก็บไว้ในที่ที่เราไม่สามารถเอาออกมาใช้ได้อย่างของเราก็คือแบบเอาเงินไปลงทุนเช่นซื้อกองทุนบ้างที่มันจะสามารถทำให้มันเกิดกำไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเราก็จะเหมือนเอาออกมาใช้ยากนะคะเราก็จะเก็บไว้นู่นนั่นนี่เอาเงินไปทำนู่นทำนี่ลงทุนนะคะนี่นะคะก็เป็นหนึ่งในเคล็ดลับนะคะก็หวังว่าจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะแล้วก็ใครที่ทำงานมาได้เงินมาอย่าลืมแบ่งให้กับพระในบ้านด้วยนะคะ
เออลืมเดือนใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนี่หว่า
อ้าวนั่นไง <laughs> ก็ยังไม่ทันไรแม่ก็จะทวงเงินเดือนแล้วนะคะโอเคชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะไปแล้วนะบาย